สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ พบกับเราสองคนเหมือนเดิมครับ ทางช่อง 11 HD ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยเงิน 10,000 บาทกลุ่มแรกนะครับซึ่งณตอนนี้ก็เริ่มโอนให้กับผู้ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ ครับ
และผู้พิการทุกคนนะครับรวมกันก็14
อืม
ล้านกว่าคนนะครับได้เต็มๆคนละ
ครับ
10,000 บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับก็ตั้งแต่ 25 ถึง 30 กันยายนนี้
ครับ
ซึ่งท่านนายกแพทองธารก็ไปคิกออฟนะครับ
อืม
เริ่มเดินหน้าในการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์นะครับก็ไล่เรียงกันไปตามสิทธิ์ของแต่ละคน
ครับผม
และเลขท้ายของบัตรประชาชนนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้พิการแต่อาจจะยังไม่ได้รับเงินในช่วง
อืม
25-30 กันยายนนี้
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าสถานะของท่านอาจจะติดขัดอยู่รวมถึงบัญชีธนาคารของท่านอาจจะใช้ไม่ได้แล้วหรือยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน
อืม อ๋อ
13 หลัก
ครับอืม
นะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยในส่วนของผู้พิการถ้าเงินไม่เข้านะครับให้ท่านไปติดต่อที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบต.ถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปที่สำนักงานเขต
อืม
นะครับไปให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบสถานะการเป็นผู้พิการของท่านว่าณปัจจุบันเนี่ยมีสถานะอะไรมีการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือไม่
อืม ๆ ครับ
บัตรผู้พิการหมดอายุหรือเปล่า
อ๋อครับ
อันเนี้ยต้องไปดำเนินการให้เรียบร้อยจากนั้นก็รอรับเงินรอบเก็บตก
อืม
ซึ่งเขาจะโอนรอบเก็บตกให้อีก3ครั้ง
อ๋อ แหมว่าจะถามคุณต้นอยู่เนี่ย เออว่าคนกลุ่มนี้ไง
ยังมีสิทธิ์เดียว
เพราะก็มีอยู่พอสมควรเลยนะ
มีเยอะก็รวมๆกันก็น่าจะเป็นแสนคนเพราะว่าอาจจะติดขัดเรื่องสถานะแล้วก็บัญชีธนาคารก็รอบเก็บตกเนี่ยเขาจะโอนให้อีก3ครั้งก็คือ22ตุลา
อืม ครับ ครับ
22พฤศจิกาและ22ธันวา
อืม
นะครับส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเงินไม่เข้าตามวันนะครับอันนี้บัญชีของท่านน่าจะมีปัญหา
ครับ อื
บัญชีธนาคารอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว
ม ครับ
โดยที่ท่านไม่รู้ตัวหรือยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน13หลักก็ให้ท่านไปติดต่อธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่
ครับ
นะครับและไปตรวจสอบสถานะทางบัญชีของท่าน
อื
ถ้าต้องแก้ไขต้องดำเนินการให้เรียบร้อยก็ดำเนินการไปตามขั้นตอน
ม แสดงว่ายังได้อยู่เหมือนกัน
ยังได้อยู่
อ้าวเออ <chuckles>
แล้วก็รอรับเงินรอบเก็บตกเหมือนกันก็คือ22ตุลา
ครับ
22พฤศจิกาและ22ธันวาก็แก้ไขเร็วก็ได้รับเงินเร็ว
อืม ได้เร็วอืม
ตามนี้เลยนะครับส่วนคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่ใช่ผู้พิการ
ครับ
นะครับก็ มีสิทธิ์ได้รับ 10,000 เช่นเดียวกันนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะมี
อืม
2 กลุ่มย่อย
ครับ
ก็คือกลุ่มที่เคยลงทะเบียน Digital Wallet ในแอปทางรัฐมาแล้ว กลุ่มเรานี่แหละ
อืม ครับครับ
ตอนนี้ก็รอการประกาศผล
อืม
ว่า ผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับ
อันนี้สำหรับคนที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐ และไปถึงขั้นที่ 3 แล้ว นะครับ ก็รออย่างเดียว
ครับ
รอประกาศผล และอีกกลุ่มย่อยหนึ่งก็คือคนที่ ไม่ใช่ผู้พิการ
อืม
ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
ยังไม่เคยลงทะเบียนในแอปทางรัฐ
อืม
และเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟน
กลุ่มนี้เดี๋ยวรัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ตอนนี้เขายังไม่กำหนดวัน
อืม
เดี๋ยวรอเขาประกาศและจะแจ้งให้ทราบต่อไป
ครับ
ก็ไปลงทะเบียนกัน คือเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่ม
อืม
ได้มีสิทธิ์ในการไปลงทะเบียนและรอการประกาศผลว่าเข้าหลักเกณฑ์หรือไม่นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะเป็นคนละส่วนกับคนที่มีบัตรสวัสดิการกับผู้พิการนะครับ
ครับ
กลุ่มนั้นเนี่ยก็คือทุกคนเลย
ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าผ่านหลักเกณฑ์การตรวจสอบมาแล้วว่าเป็นผู้ที่เดือดร้อนนะครับ ควรจะได้รับเงิน
ครับ
แต่ว่ากลุ่มที่ไม่มีบัตรและกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้พิการอันนั้นต้องไปเข้าหลักเกณฑ์ว่า
อืม
ผ่านหลักเกณฑ์หรือไม่อย่างไร
ครับ
นะครับ และก็จะได้รับเงินเนี่ย เท่าที่ดูข่าวเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงปีใหม่
อืม
นะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนแบบ 100% ว่าจะได้เป็นเงินสด 10,000 บาท
อืม
หรือได้เป็นเงินสด 5,000 เงินดิจิทัล
ครับ
5,000 หรือเป็นเงินดิจิทัลทั้งหมด
อืมอืม
10,000 บาท
อืม
อันนั้นเดี๋ยวรอดูขั้นตอนและความพร้อมของระบบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้ล่าสุดรวมทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเงิน
อืม
10,000 บาท
อืม
นะครับ ซึ่งเท่าที่เราดูเนี่ยโอ้โหพอคนที่ได้กลุ่มแรกไปแล้วนะครับ ก็ดีใจกันเยอะนะ
ดีใจกันเยอะ
ไปดูตามตู้ ATM ตามธนาคารเนี่ยโอ้โหคนก็ไปกดเงินไปเบิกเงิน
ครับ
ดูหลายคนก็บอกว่าจะเอาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยบางคนบอกจะเอาไปใช้หนี้
ครับ
ก็แล้วแต่ความเหมาะสมเนาะของแต่ละท่าน
อืม
เพราะว่าเงินในส่วนนี้เนี่ยเขาไม่จำกัดนะฮะ
ครับ
ก็คือเงินเป็นของท่านแล้ว
ใช้อะไรก็ได้
ใช้อะไรก็ได้ เพียงแต่ขอให้ใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวัน
บางคนเขาก็บอกจะเอาไปเป็นค่าเล่าเรียนลูกก็มีเพราะว่าหลังจากตุลานี่เดี๋ยวจะเปิดเทอมอีกรอบแล้วเออหรือบางคนบอกจะเอาไปลงทุนก็มี
นั่นแหละ ดีเลยอันนี้เอาไปต่อยอดเรื่องอาชีพไปซื้อของมาขายเพิ่ม
อา ครับอืม
หรือว่าไปซื้ออุปกรณ์ทำมาหากินเพิ่มเติม
อืม
ก็หลากหลายแล้วแต่ความเหมาะสม แต่ขอให้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
กับตัวท่านและครอบครัว เงินมันจะได้งอกเงยไปนอกเหนือจาก 10,000 บาทนี้อีกมันจะได้ต่อไปถึง
ครับ
10,000 20,000 30,000 50,000 อะไรแบบเนี้ยก็ว่ากันไป
อา ใช่ ครับ
นะครับ ตามนี้เลยล่าสุดสำหรับเงิน 10,000 บาทนะครับ
มาในเรื่องของน้ำท่วมแน่นอนครับ
โอ้โหช่วงนี้
ประเด็นในเรื่องนี้ถือว่าเป็น hot issue มาก
ครับ
คือจริงๆตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาแล้วแหละนะครับที่ว่าตั้งแต่เชียงรายครับลามลงมาตั้งแต่ภาคเหนือจนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันในพื้นที่ภาคอื่นๆก็เริ่มมีประปรายแล้ว
ครับ
ใต้ก็มี
คือช่วงเนี้ยคือหนึ่งฝนเยอะแล้วก็น้ำสะสม
ครับ ใช่
ในช่วงหน้าฝนปีนี้
ซึ่งจริงๆถ้าเราดูในภาพรวมจริงๆนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
ครับ
ทั่วโลกเนี่ยหลายพื้นที่
เจอปัญหานี้เหมือนกัน
เจอปัญหาเดียวกัน
ใช่ใช่
นะครับเพราะมาอยู่ในช่วงใกล้เคียงกัน
ครับ
ในประเด็นนี้นะครับท่านนายกครับก็บอกมาว่ารัฐบาลเนี่ยจะขอโฟกัสเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเป็นประเด็นหลักก่อนนะครับในช่วงนี้จึงขอให้รัฐมนตรีทั้งหมดครับให้ไปพูดคุยหารือเกี่ยวกับแนวทางในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยว่าจะช่วยพี่น้องประชาชนได้อย่างไรบ้างเพราะแน่นอนว่าทุกกระทรวงเชื่อว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับประชาชนทุกคนอยู่แล้วแต่จะเป็นในมุมไหน
อืม ครับคือเขามีกลไกในการช่วยเหลือเล่นจริงๆก็ช่วยเหลือมันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าจะไปเติมเต็มให้มัน
อันนี้ก็ต้องดูกันอีก ใช่ ใช่
เข้าถึงได้มากที่สุดยังไง
ครับ
อันเนี้ยรวมพลังกันเต็มที่เลย
แล้วก็ล่าสุดครับท่านนายกก็บอกมาว่าเนี่ยได้มีการมอบหมายให้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านใหม่
ครับ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เชียงรายไปแล้วซึ่งในขณะเดียวกันครับท่านรองนายกเนี่ยก็ส่งเจ้าหน้าที่
อืม
ไปดูแลเพราะมหาดไทยต้องยอมรับนะฮะว่าเขาใกล้ชิดประชาชนเขาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วส่วนหนึ่งก็มีการเสริมกำลังลงไป
ครับผม อ่า เต็มที่เลย
นะครับแล้วก็หน่วยงานหลักๆทางด้านสาธารณภัยอย่างปภ.เนี่ยก็เป็นหน่วยงานในสังกัดของ กระทรวงมหาดไทยอยู่แล้ว
ครับผม
อันนี้คือเขาเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือกำลังทหารก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
โอ้โหอันนี้เต็มที่นะ
ที่เข้าไปลุย
แล้วก็พี่ๆอาสาสมัคร
โอ้โหอันนี้เยอะ
จิตอาสาต่างๆเนี่ย
เยอะ
โอ้เยอะแยะมากมาย
เยอะถ้าเราไปดูจริงนะคือเราได้เห็นภาพการมีน้ำใจการพึ่งพาอาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเยอะมากบางคนถึงขนาดว่าไม่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยนะแต่อาศัยหยุดงานเนี่ยเสาร์อาทิตย์พาลูกไปช่วย
อืม ครับ ไปช่วย
ไปวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็มี
ครับ หรือว่าบางคนเดินทางไม่สะดวกก็โอนเงินไปก็เยอะโอนเงินไปหรือว่าบริจาคสิ่งของไปก็เยอะเนี่ยก็คือหลากหลายช่องทางที่พวกเราชาวไทยเนี่ยรวมพลังกันเต็มที่เลย
ก็มี ครับ เนี่ย ใช่ ครับ
นะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็นายกก็บอกว่าอยากจะขอให้พรรคการเมืองช่วงนี้เนาะ
อืม
นะครับ ช่วยกันเรื่องนี้ก่อน
เผานิดนึงเรื่องการเมือง
น้ำท่วมก่อน นะครับช่วยเพราะว่าตอนนี้พี่น้องเดือดร้อนจริงๆนะครับผมแล้วก็อาจจะต่อเนื่องหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะเพราะว่าถ้าเราดูนะครับเนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ยแล้วต้นตุลาอีก
ครับ ตุลา ครับ ครับ
มันจะยังไง
ครับ
มันจะมาอีกหรือเปล่า
อ่า
นะครับแล้วเดี๋ยวนี้อากาศที่คาดเดายาก
ใช่
นะ
คือจริงๆมันเป็นผลกระทบทั่วโลกนะเนื่องจากสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งบางทีเราก็ต้องตั้งรับให้ทัน
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งเรื่องของภัยธรรมชาติแหมบางทีมันก็คาดเดาได้ยากแล้วบางทีมันเชื่อมโยงกันระหว่างประเทศต่างๆด้วย
ครับ ครับผม
อันเนี้ยก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับรวมถึงการเยียวยานะครับคือรัฐบาลเนี่ยทำควบคู่กันไป
ครับ ครับ
ช่วยเหลือเฉพาะหน้านะครับการฟื้นฟูบ้านเรือนอาชีพและการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งท่านนายกเน้นย้ำเลยนะครับว่าขั้นตอนบางอย่างเนี่ยต้องลด
ครับ
เพื่อให้
ใช่
มีการเยียวยาเงินถึงมือประชาชนได้อย่างรวดเร็วแต่ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดชัดเจนเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์ซึ่งล่าสุดนะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.
อืม ครับ อืม
ก็ออกมาแจ้งว่าตอนนี้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมในชุดนี้ท่านสามารถไปยื่นขอรับเงินเยียวยาได้แล้ว
ครับ
นะครับซึ่งจำนวนเงินก็ขึ้นอยู่กับความเสียหาย
อืม
ของแต่ละบ้าน
ครับ
นะครับได้สูงสุดก็คือ 200,000 กว่าบาทสำหรับบ้านที่เสียหายหนัก
อืม ครับ
ก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะประเมินว่าอยู่ในระดับไหนถ้าเสียหายเล็กน้อยก็ได้หลักพันมีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนตามความเสียหายจริง
อืม ครับ อืม ครับ
ช่องทางในการขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับมี2ช่องทางหลักๆช่องทางที่1ก็คือยื่นคำร้องณเทศบาลอบต.หรือว่าที่ว่าการอำเภอ
อืม อืม ครับ
ในพื้นที่เจ้าที่ก็จะรับเรื่องเอาไว้และเร่งดำเนินการตรวจสอบ
ครับ
โอนเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย
อืม
อีกช่องทางหนึ่งยื่นผ่านระบบออนไลน์
ครับ
นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มีความสะดวกเช่นเดียวกันนะครับเข้าไปที่เว็บนะครับ
ครับ
/fold67.disaster.go.th
ครับ
เนี่ยเราขึ้นหน้าจอนี้
สแกนได้เนาะ
มี QR code สแกนได้เลย
เนาะ QR code สแกนได้เลยอืม
สแกนเข้าไปแล้วก็ไปกรอกข้อมูลเกี่ยวกับการ
ครับ
ได้รับความเดือดร้อนของท่าน
อืม
เดี๋ยวเจ้าที่เขาจะตรวจสอบ
ครับ
และเร่งดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับท่าน
อืม
ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
ของแต่ละบ้าน
อืม
ก็อาจจะได้ไม่เท่ากัน
อา
อันนี้เฉพาะเงินเยียวยานะ
ครับ
ส่วนที่เป็นแบบ สัตว์เลี้ยงได้รับความเสียหาย
อา
พืชผลทางการเกษตรก็มีเงินเยียวยาอีกส่วนหนึ่ง
พวก อ๋อ พวกเกษตรกรรมพวกปศุสัตว์อะไรพวกนี้ใช่ไหมอืม
เงินเขามีหลายส่วน ควบคู่กันไป
ครับ
ในส่วนของบ้านเรือน
อืม
ในส่วนของพื้นที่การเกษตรพื้นที่ปศุสัตว์นะก็มีหลายๆส่วนในการช่วยเหลือเยียวยาเขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่แต่นายกเน้นย้ำว่าต้องลดขั้นตอนเพราะว่าบางทีที่ผ่านมาเนี่ยบางทีชาวบ้านโอ้โหบางทีกว่าจะได้เงินนาน
ครับ อา ครับ อืมๆโอ้โฮนานๆอืม
นะครับตอนนี้ต้องลดให้เร็วนะครับเพื่อ
ครับ
ชาวบ้านจะได้รับเงินในการไปฟื้นฟูเยียวยาได้อย่างเร็วที่สุดภายใต้ความแม่นยำในการตรวจสอบ
อืม ครับ
ส่วนการฟื้นฟูสภาพพื้นที่ต่างๆอันนี้ก็ทำควบคู่กันไป
ครับ
ก็ต้องชื่นชมพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
ครับ
รวมถึงอาสาสมัครจิตอาสาร่วมแรงแข็งขัน
โอ้โฮ
ทั้งคนที่ไปช่วยในพื้นที่และคนที่โอนเงินไปช่วยบริจาค
เยอะมาก ครับ อืม
คนที่บริจาคสิ่งของไปช่วยบริจาคโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆ
ครับ อืม
นะครับก็ฝากกันไว้เพราะว่าถือว่าเป็นวิกฤต
ครับ
ก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือน
อืม
กว่าจะฟื้นฟูให้กลับมาแบบ 100% เนาะแต่ว่าถ้าพวกเรายิ่งช่วยกันเยอะเท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็จะยิ่งฟื้นฟูกลับมาได้เร็วมากเท่านั้น
ถูกต้อง
ครับฝากกันไว้นะครับคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
ครับ มาในเรื่องค่าแรงครับ
อืม
แม่400 บาทนะ
เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
เรื่องนี้เขาบอกว่าต้องเอาให้ได้นะฮะเอาให้ทันปีนี้
ครับ เนี่ยนะลุ้นกันอยู่ลุ้นกันอยู่
มาดูความเคลื่อนไหว นะครับดูความเคลื่อนไหวกันซึ่งท่านนายกครับก็เปิดเผยถึงเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ400
ครับ
บาทครับที่มันล่าช้าไปนะฮะท่านก็บอกว่านโยบายนี้ครับรัฐบาลนั้นมีความชัดเจนนะครับในการที่จะขึ้นค่าแรงนะครับแต่ต้องอาศัยไตรภาคีว่าจะให้ความเห็นอย่างไรนะครับก็มีทั้งภาครัฐทั้งลูกจ้างนายจ้างก็ต้องมานั่งคุยกัน
อืม อืม อ่า สามฝ่าย
นะครับผม3ฝ่ายแล้วก็พยายามที่จะ นัดหมายเพื่อให้เกิดการพูดคุยเจรจาเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็จะดันในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทแล้วก็ ถ้าผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาช่างถามเนาะเขาไปถามไม่มีการเตะถ่วงอะไรเปล่า <laughs> ในประเด็นนี้
อืม อ่านายกบอกไม่เตะถ่วงแน่นอนอยากจะขึ้นให้เร็วที่สุดเลยแหละ
นายกบอกว่า แต่เขามองไปทางฝั่งผู้ประกอบการ
ครับ
ว่าไม่ให้ความร่วมมือเลยเปล่านายกบอกว่า
อ๋อ
จริงๆอย่างที่คุณต้นบอกแหละไม่ได้เตะถ่วงนะครับแต่ทีเนี้ยมันต้องมีการพูดคุยในรายละเอียดเชิงลึกนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจด้วยว่าในสภาพการจ้างแต่ละประเภทเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ทีนี้ภาครัฐเนี่ยก็จะหาจุดในการที่จะช่วยผู้ประกอบการ
อืม
ในการที่จะเหมือนกับว่าลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ประกอบการด้วย
บางอย่าง บางอย่าง
แต่ก็ต้องมาดูทั้งขนาดประเภทธุรกิจ
อืม
ขนาดของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยขึ้นไปแล้ว400เนี่ยก็คือในจังหวัดที่เป็นนำร่องไปแล้วนะ
บางส่วนแล้วก็บางอาชีพ
บางส่วน ใช่ขึ้นไปแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาคการท่องเที่ยว
อืม ครับ
นะครับแต่อันนี้คือจะดันให้ครบ400 บาทเนี่ยทุกประเภทเลย
ทุกประเภททุกจังหวัดเลย
ทุกประเภททุกจังหวัดแล้วก็มีการสอบถามท่านนายกเพิ่มเติมว่าวางกรอบเอาไว้เนี่ยเมื่อไหร่
อืม
จริงๆท่านนายกแหมก็นิ่งเห็นใจท่านนะ
คือจริงๆแผนเดิมเนี่ยเขากะว่า1ตุลาคมนี้เนี่ยก็คือขึ้นได้เลยแต่อย่างที่บอกว่ามันติดขัดหลายอย่างนะครับก็ต้องอาศัยพูดคุยกัน
1 ตุลาคม ใช่ ใช่
แล้วก็ตกลงกันให้ชัวร์ที่สุดก็เลยต้องขยับออกไป
ครับ ใช่เพราะว่าการที่จะขึ้นค่าแรงอะไรก็แล้วแต่นะครับคือโอเคแหละลูกจ้างเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอน
อืม
นะครับแต่ทีนี้ต้องดูในเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวมด้วย
อืม
และภาครัฐเขาก็เต็มที่ในการที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างที่บอกนะครับยังไงก็ลองไปพูดคุยกัน3 กลุ่มอะถ้าได้ผลเร็วเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อ
ครับ อืม
การทำงานต่อครอบครัวต่อเศรษฐกิจด้วย
ครับ อืม
นะครับ
ก็คือเขามีกฎระเบียบอยู่เป็นเรื่องของไตรภาคีฝ่ายรัฐฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างก็นายกบอกจะเร่งให้ทัน
ครับ
ภายในปีนี้แหละ
ปลายปีนี้
นะครับแล้วก็จะได้ขยับขยายกันไปตามความเหมาะสมก็จะมีเป็นเฟส1เฟส2เฟส3
ครับ ใช่
อันนี้ก็ว่ากันไปก็เอาใจช่วยนะครับทั้งในส่วนของพี่น้องที่เป็นลูกจ้างและผู้ที่เป็นเจ้าของสถานประกอบการ
ครับ ครับ
ก็ต้องเหมือนกับแบบว่าหาจุดลงตัวที่สุดนะครับเพื่อจะได้เดินหน้าไปด้วยกัน
ใช่ใช่ ครับผม
นะครับก็เอาใจช่วยทุกฝ่ายนะครับ
ครับ
ไปดูในเรื่องของกรณี ขายทองออนไลน์
อ๋อ
แล้วก็มีประชาชนบางส่วนที่ไปซื้อแล้วรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกรณีใหญ่เหมือนกันนะซึ่งในส่วนนี้
เคยไหม คุณต้นเคยไหม
ผมไม่ค่อยซื้อทอง ผมไม่ค่อยซื้อทอง
เนาะส่วนใหญ่เราชอบอย่างอื่นนะ
ส่วนใหญ่เราช็อปอย่างอื่นนะครับซึ่งในเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ
อืม <chuckles> ครับ อืม ครับ
ดำเนินการเชิงรุกนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบเก็บข้อมูลดูเรื่องการโฆษณาและสลากว่าได้ทำตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งจะเชิญทางผู้ขายผู้เสียหายมาให้ข้อมูลภายใน
อืม
1-2 สัปดาห์นี้นะครับขณะเดียวกันทราบว่ามีการจดทะเบียนเป็นการขายตรงซึ่งก็จะเชิญแพลตฟอร์มนั้นมาให้ข้อมูลด้วยนะครับเมื่อการซื้อขายมีการจดทะเบียนแบบขายตรงก็จะมีกฎหมายในการดูแลลูกค้าเช่นหากไม่ตรงปกไม่ได้เป็นของจริงหรือไม่ตรงกับที่โฆษณาไว้คืนสินค้าได้ภายใน7วัน
ครับ อืม ครับ ครับ
หากเกิน7วันแล้วไม่มีการคืนแต่ตรวจสอบพบว่าตัวสินค้าอาจจะไม่ได้เป็นของจริงหรือไม่ตรงตามที่โฆษณาไว้ก็จะเป็นหน้าที่ของสคบ
ครับ
ที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับซึ่งรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่เจ้าของร้านไม่ได้ระบุว่าเป็นทองจริงหรือทองปลอมว่าต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องการโฆษณาว่าเป็นการโฆษณาให้เข้าใจผิดในเรื่องของสินค้าหรือไม่มีโปรืโมชั่นอย่างไรหรือผิดกฎกระทรวงอย่างไร
อ ม ครับ
หากตรวจสอบแล้วพบว่าผิดก็จะดำเนินการต่อไปและหากตรวจสอบว่าผิดจริงทางสคบก็มีโทษตามกฎหมายนะ
ครับ
มีถึงขั้นจำคุกและปรับเงินนะครับท่านรัฐมนตรียืนยันพร้อมดูแลผู้บริโภคที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมและอาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อทองในสถานที่ที่น่าเชื่อถือได้
อืม อืม
100% เพื่อป้องกันปัญหาในลักษณะนี้ก็ฝากช่องทางถึงพี่น้องประชาชนที่ซื้อของแล้ว
ครับ
ได้ของไม่ตรงกับความจริง
ครับ
ของไม่ตรงปกและคิดว่าตัวเองถูกหลอกลวงไม่เฉพาะทองนะทุกอย่างเลยท่านสามารถโทรศัพท์ไปแจ้งเรื่องได้ที่สคบนะครับเบอร์โทร
อืม ครับ อืม
1166 นะครับหรือว่าจะเข้าไปได้ทางออนไลน์นะครับที่เว็บ
ครับ อืม
/complain.ocpb.go.th
ครับ
นะครับก็จะให้ความเป็นธรรมกับท่าน
อืม
นะครับสำหรับท่านผู้บริโภคคำว่าผู้บริโภคก็เหมือนคนที่ไปซื้อของไปกินอาหารแบบเราๆนี่แหละอันนี้คือผู้บริโภค
ครับ ครับ
นะครับเพื่อจะได้ดำเนินการให้เป็นธรรม
อืม
ทั้งในส่วนของผู้บริโภคและเจ้าของที่ขายสินค้า
ครับ
เป็นไปตามกฎหมายตามนี้นะครับ
เมื่อช่วงสักย้อนไปนะ2เดือนประมาณนั้นนะ2เดือนเกือบ3 เดือนที่ผ่านมากระทรวงการคลังก็ได้พูดถึงเรื่องกอชเกี่ยวกับเรื่องหวยเกษียณ
ครับ โอ้โห เรื่องใหญ่เลย
อ่า ซึ่งล่าสุดประเด็นนี้ครับคุณเผ่าภูมิก็มาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าจากการที่มีการรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาตินะครับระหว่างที่
เรื่องใหญ่ ครับ ครับ อืม
16 สิงหาถึง 30 สิงหาคมที่ผ่านมาผ่านทางเว็บไซต์
ครับ
นะครับซึ่งผลการรับฟังน่าสนใจมากสรุปได้เป็น 4 ข้อ
อืม
มาดูกันครับเห็นด้วยไหมข้อ1นะครับกช.จะออกสลากเกี่ยวกับเกษียณ
อืม
ก็คือสลากออมทรัพย์เพื่อการเกษียณหรือหวยเกษียณนี่แหละครับ คุณต้นท้ายที่เห็นด้วยกี่เปอร์เซ็นต์
เห็นด้วยสัก80
90 ครับ
โอ้โห
99 ด้วยเอา
โอ้โหเกือบร้อยเลยเกือบร้อยเลย
99.05%
ครับ
ไม่เห็นด้วยเนี่ยแค่
ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ครับ
0.95 ไม่ถึง 1%
อืม
นะ2ครับท่านเห็นด้วยหรือไม่หากเงินที่ท่านซื้อสลากไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกรางวัลเงินของท่านจะถูกเก็บสะสมไว้แล้วท่านจะได้รับเงินนั้นคืนตอนอายุ60 ปี
อืม
แน่นอนครับเห็นด้วย 92%
นี่ก็สูงเกือบร้อยเหมือนกัน
นะครับแล้วก็ข้อ3ครับท่านเห็นด้วยหรือไม่กรณีสมาชิกที่ซื้อสลากได้เสียชีวิตลงเงินที่ซื้อนะครับทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนถ้ามีนะครับจะคืนเป็นเงินก้อนทั้งหมดในคราวเดียวให้กับทายาทหรือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ตามที่แสดงเจตจำนงไว้เห็นด้วย
อืม โอ้โห
98% อันนี้แน่นอนสมมุติว่าสมมติเราสองคนมีสิทธิ์จริงๆเราสองคนไม่มี
อืม
เราซื้อเอาไว้แล้วเราดันเสียชีวิตก่อนที่อายุครบ60 ปีเขาก็จะเอาเงินก้อนนี้นะครับ
ครับ อืม
ส่งคืนให้กับทายาท
เงินไม่สูญหาย
ไม่สูญหายนะครับเนี่ยผมเป็นผมก็เห็นด้วยนะ
ครับผม อืม
<laughs> ข้อที่สุดท้ายข้อที่4ครับถ้าท่านมีสิทธิ์รับเงินคืนตอนอายุครบ60 ปีท่านจะเลือกรับเงินแบบใดนะครับแน่นอน
อืม
80% ครับตอบว่ารับเป็นเงินก้อนงวดเดียวทั้งหมดเลย
ครับ
นอกจากนี้ครับยังมีข้อสังเกตนะครับประชาชนมีข้อเสนอแนะมาด้วยนะในประเด็นเรื่องของหวยเกษียณนะครับก็คือว่า
อืม
อยากให้ปรับอายุนะผู้เข้าร่วมโครงการนะครับให้เกิน60
อืม ครับ
ปีหน่อยได้ไหม
คือเดิมเนี่ยเขาบอกว่าตอนซื้อเนี่ยห้ามเกิน60
ห้ามเกิน60
อันนี้ก็บอกว่าขยายเพดานหน่อย
ฉัน70ไม่อยากซื้อได้ไหม
65 70อยากซื้อ
<laughs> ได้ไหมนะ2ครับขยายกลุ่มเป้าหมายให้กว้างกว่าแรงงานนอกระบบนะครับ
อันนี้คือหลักเกณฑ์เดิมนะ
ใช่ซึ่งอันนี้อย่างที่เราเคยคุยกันเราเคยคุยไปแล้วเรื่องนี้คืออันนี้มันเป็นหลักเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้คร่าวๆ
ครับ อืม
แต่แน่นอนเมื่อมีการดำเนินการไปแล้วเนี่ยก็อาจจะปรับนู่นนี่นั่นเพิ่มเติม
ตามที่ประชาชนต้องการ
ใช่ต่อไปอีกในอนาคต
นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยก็อาจจะคนที่อยู่ในระบบอยู่ในประกันสังคมหรือเป็นราชการเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ซื้อได้แต่ว่าเดี๋ยวรอเขาสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือฟังเสียงสะท้อนจากประชาชน
ครับ ค่อนข้างโอเคนะโอเคนะ
ต้องการแบบไหน นะครับอะไรประมาณนี้ก็น่าสนใจเนาะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดือนตุลาคม
ครับ ครับผม ครับ
คาดว่าจะนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรี
แหม
ถ้าผ่านเนี่ยอันนี้เร็วเลย
ตื่นเต้นแทน
ไม่ช้าไม่นานเนี่ยจะได้ซื้อกัน
<laughs> ครับ
สำหรับหวยเกษียณก็คือซื้อแล้วได้เงินเก็บและมีลุ้นเงินล้านทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ5 รางวัล
5 รางวัล
รางวัลละ1ล้านบาทแล้วมีรางวัลย่อยอีก
โอ้โห อีก10,000อีกใช่ไหมอีกพันรางวัลด้วย
โอ้เรียกว่า สนุกสนานกันเลยสนุกสนานกันเลยดีมากนะครับโอ้อันนี้เรารอคอยเลยสำหรับโครงการนี้เป็นการเรียกว่าเป็นการดึงดูดเชิญชวนให้คนไทยเก็บออม
<laughs> ครับ ใช่
มีเงินเก็บไว้ใช้ในยามอายุมาก
อืม
อันนี้ดีมากเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ปิดท้ายโอจะพาไปเชิญชวนดูคอนเสิร์ตเรียกว่าระดับโลกนะ
ครับ ครับ อือฮึ
จัดขึ้นที่ประเทศไทยใช่ไหมคุณอ๊อฟ
จริงๆเคยจัดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคุณต้นในพื้นที่ของ
ครับ ผมเคยไปดู
The Legend สยาม
ครับ
ใช่ไหมอัน
ปีที่แล้ว
รู้สึกเป็นฮิปฮอป
อันนี้จะเป็นแนวฮิปฮอป3 วันโหคนเยอะมาก
อืม ปีนี้ ปีนี้เคป๊อป
เอาโหปีนี้
แต่ดูหน้าเราจะเหมาะกันไหมเคป๊อปเนี่ย
ก็พอได้นะเราก็พอได้นะ
โอป้าใช่ไหมโอป้าอะไรเงี้ยนะครับผมWannaLand
เอาป้าโอป้า
Music Festival 2024 นะครับเป็นการรวมศิลปินเคป๊อปมากกว่า 15 กลุ่มเลยหรือ
ครับ
15 ศิลปินนะฮะจะมางานนี้นะครับ บอกว่าคุ้มสุดๆ จะจัดในเดือนพฤศจิกายนที่เดิมครับ ที่พัทยาที่ The Legend สยามนะครับเทศกาลครั้งนี้ครับ
ครับ
จะมาในวันที่ 2 ถึง 3 พฤศจิกายนนะครับ
อืม
คือจัด 2 วัน
ครับ
นะครับ คอนเสิร์ตก็ The Legend สยามพัทยาครับ จะนำแสดงการ เกี่ยวกับดนตรีป๊อป
อืม
ที่ทันสมัย
ครับ
นะครับ มาในธีมสวนสนุกที่เป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆ
อืม
Wonderland We All Need New Amazing in Thailand นะครับเขาก็บอกว่าเทศกาลนี้ถือว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพราะว่ามีการลงนามความร่วมมือของ Legend สยามพัทยาร่วมกับ TEME Group แล้วก็ค่าย
อืม
Headline Music Entertainment Group แล้วก็บริษัท China Travel Service จำกัดหรือว่า CTS นะครับ แล้วก็เซี่ยงไฮ้แอร์ไลน์จากประเทศจีน ในการจัดงานเทศกาลดนตรี K-POP ศิลปินเกาหลีภายใต้ชื่องาน Wonderland Music Festival 2024 นะครับ 2-3 พฤศจิกายนนี้ จะได้รับการสนับสนุนจากททท.ด้วยสำนักงานเมืองพัทยาเลยนะครับ แล้วก็เมืองพัทยาเนี่ยของจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็จะ มาเข้าร่วมด้วย ซึ่งงานก็จะมุ่งหวังครับแน่นอนกลุ่มนักท่องเที่ยว
อืม
ทั้งชาวไทย
โอ้มาจากทั่วโลกเลยใช่
ชาวต่างชาติ ชาวจีน
ครับ
คราวที่แล้วคุณต้นก็บอกว่ามากันแบบ
เยอะมาก
เยอะมากเลยไหม
ชาวต่างชาติเยอะมากแล้วเป็นสีสันรถนี่ติดจอดยาวเลย
เนี่ยแล้วเราลองคิดดูครับว่าเศรษฐกิจนะมันจะเงินมันจะหมุนอยู่ในเมืองขนาดไหน
โอ้โหเพราะว่าแล้วเขามาเขาไม่ได้มาแค่ดูคอนเสิร์ตไงเขามาเขาก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปพักที่นั่นไปกินที่นี่เงินก็กระจาย
อ่า ใช่ ใช่ ถูกต้องนะครับเขาตั้งเป้าไว้นะเบื้องต้นว่าประมาณสัก2,000 ถึง 30,000 คนต่อวันก่อน
ครับ
แต่ตามที่คุณต้นเห็นเนี่ยเกินไหม
ก็ โอ้เป็นหมื่นที่คือเขาจัดทิ้งแบบ3 วันคราวนี้ปีแรกที่ผมจัดนะ
ครับ อืม
ที่ผมไปเนี่ย
ครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่มากแล้วคือรีเจนต์สยามเนี่ยอยู่ห่างจากตัวพัทยาเนี่ยประมาณ20 กิโลเมตร
ครับ
นะครับคืออยู่ตรงกลางระหว่างพัทยากับสัตหีบ
ครับสัตหีบ
นั่นแหละตรงนั้นเลยและอยู่ติดถนนใหญ่เลย
อืม
สะดวกสบายเลย
รู้สึกถ้าข้ามฝั่งไปก็จะเป็นทะเลแถวทางบ้านอำเภอบางสะเลใช่ไหม
ถูกต้อง จะเป็นใกล้ๆตรงนั้น
อ่า โอ้ยโซนนั้นก็แหล่งท่องเที่ยว
แป๊บเดียว แล้วถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยมามอเตอร์เวย์สาย 7แป๊บเดียว
เยอะนะ โอ้ถึงเลย แป๊บเลยนะลงถึงเลย
เร็วมาก เร็วมาก
นะครับแล้วฝั่งนั้นยังมีพวกที่พักอะไรที่
โอ้สวยๆเยอะ
เรามางานนี้นะไม่จำเป็นต้องไปนอนข้างในว่างในเขาไม่มีที่พัก
ใช่
แต่จะเป็นการเสริมหนุนให้
มีทะเลมีชุมชนมีภูเขา
ใช่ โฮมสเตย์อะไรสวยๆเยอะมาก
สวยๆเยอะแถวนั้น
นะครับมาเปิดรายชื่อหน่อยแล้วกันศิลปิน
ครับ อ่า
รอบแรกคร่าวๆนะครับเขาบอกเป็นน้ำจิ้มก่อนจริงๆอ่ะ
อืม อืม
มีทั้งหมด15ศิลปินแต่ที่จะมาแน่นอนเลยนะครับอาทิเรน
ครับ โอ้โหเล่นผมรู้จัก
นี่ระดับโลกนะ
ดังมาก
ตั้งแต่รุ่นปลายปลาย90ของเรา
ฟูเฮาส์ อ่าฟูเฮาส์
นะ ฟูเฮา
อ่า
แล้วก็ซูเปอร์จูเนียร์
อันนี้รู้จักครับ
D&E
อ่า
Nova Days
อันนี้เริ่มงงๆแล้วแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เขารู้จักหมดเนี่ยพวกเนี้ยดังมาก
เริ่มงงๆแล้ว น่าจะรู้นะครับ แล้วก็ Everglow
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็ทั้งเกาหลีแล้วก็ไทยก็จะมาแจมด้วยนะครับ
มีศิลปินไทยด้วย
ซึ่งจะจำหน่ายบัตรรอบแรกนะครับในราคาสุดพิเศษเริ่มต้น ก็คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเปิดขายเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่
อืม
Legend สยามพัทยานะครับทั้ง Facebook นะครับเว็บไซต์หรือจะโทรไปก็ได้นะครับที่
อืม
094 354 4655 หรือว่า 094 883 4589 นะครับดูติดต่อในเบอร์ขึ้นอยู่นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม โอ้โห
คนที่อยู่ในพื้นที่ก็เตรียมเป็นเจ้าภาพที่ดีด้วยแล้วกัน
ครับขายของกันเละเทะสนุกสนานเลย
นะครับผม ใช่เพราะว่าไม่ใช่อยู่ตรงนั้นแน่นอนจุดเดียว
ครับโอ้
มันขยาย
เขามาเนี่ยเขาไปหลายที่ทั่วประเทศนะครับ
ทุกพื้นที่ นะครับผมอ่ะวันนี้ครับหมดเวลาครับพบคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับพบกับเราสองคนย้อนหลังได้ทาง3ช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ